ออกมาขวาสุพรได้ตั้งป้อมโยนเข้ามาบล็อก หนึ่งศูนย์เลยครับโอ้โห เจริญศักดิ์เข้าขวาหลอกอัดตรงนี้เอ้าหนึ่งหนึ่งครับโอ้โห
แน่นอนแหละบุรีรัมย์เป็นทีมที่แกร่งมีศักยภาพในเกมนี้น่าจะเป็นเกมอีกเกมหนึ่งที่มีความหมายและก็เป็นเกมที่สนุกผมเชื่อว่าผลการแข่งขันมันจะออกมาอย่างที่ทุกคนคาดไม่ถึง
Yeah, we've had a short turnaround. We obviously got back Friday morning, but it's a derby match, so the motivation is there naturally just to be up for this game. I think uh, games like this, the ladder's irrelevant. Um, they're a strong, strong club. It's a derby match. It'll be a tough match, and we want to get our three points.
โอ้เปิดอย่างนี้เอชิเอะเรียกเลยเนี่ย
สวัสดีครับนำคุณผู้ชมมาที่ธันเดอร์โดมสเตเดียมนะครับดูเกมฟุตบอลรีโว่ไทยลีกนัดที่ สิบสอง ของฤดูกาลนะครับเป็นเกมที่น่าสนใจอีกหนึ่งคู่ประจำสัปดาห์เมืองทองยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
เราจะเป็นแชมป์ เล่นให้ดุดันเล่นให้เกินร้อยเปอร์เซ็นต์จบด้วยการยิงประตูอาสามแต้มกลับบ้านเราตั้งสมาธิด้วยกันหนึ่งสองสาม
เริ่ม battle ครับ เล่นกับทั้งตูบุย่าดักไว้ก่อนครับมีบอลสองธีรทรออกมาขวาสุพรได้ตั้งป้อมโยนเข้ามาบล็อก หนึ่งศูนย์เลยครับโอ้โห ยัดไปเลยครับ เอ้าเล่นหลังลายตรงนี้มีโอกาสถึงของเจริญศักดิ์โอ้โหกระดกไปก่อนเลยครับ มันสุดปลายเท้าพอดีกลับมาที่ปรเมศ ปรเมศเปิดเสาไกล จะให้ชงกลับเข้ามา เจริญศักดิ์ถึงก่อนลุยครับหักเข้ามาปรเมศอัดเลยครับยังติดคิมเมียยอกจังหวะสองทิสตองโดอัดฉลับเอ้าโอ้โห ให้ทางสุภชัยน้ำหนักดีด้วยสุภชัยเล็งหาจังหวะเปิดยัดเข้าไปเลยหมดเลยครับ มีตัววิ่งอ้อมหลังครับทิสตองโดเจริญศักดิ์เลือกเปิดเชฟโอวิดมงกดลงพื้นตรงหัวติดเซฟสิบรักครับ เอาละครับสี่ต่อห้าครับจังหวะที่ตัดเข้าในซ้ายแล้วปัดก็ไม่แรงพอจะหนีมือของศิวรักษ์ครับ รอจังหวะแล้วให้ออกมาเจริญศักดิ์เข้าขวาลองอัดตรงนี้เอ้าดึงหนึ่งครับโอ้โห แล้วก็จบ สี่สิบห้า นาทีแรกครับ เอาละครับ ครึ่งหลังเริ่มแล้วครับ ซ้ายของทางวิลเลนป๊อปป๊อปตัดเข้าในยิงลูกนี้ก็ปลดไปเองครับ สุภชัย สุภชัยเจาะเข้าในดวลกับทางทิสตองโด คืนกลับมาซ้ายของธีรทรอัดเอ้า ตรงนี้ก็ยังตรงตัวของกรกฎครับ ธีรทรเปิดมุดเข้ามากรกฎครับทุบไปได้
มีการเช็ค วี เอ อาร์ นะครับ
นี่โอ้โหแต่มุมนี้นี่ถือว่าค่อนข้างชัดนะครับว่า
อืม ครับ
เข้าไปกระแทกแบบนี้นี่ฟาวนะครับ และลูกนี้เขาสิทธิ์จะเลือกแบบไหนแล้วยิงโอ้โห บอลทุ่มครับ ความขยันของเจริญศักดิ์หนีได้สองเจริญศักดิ์เปิดเข้าไปเสยไปของดิออนครูซเข้าทางแล้วหวดตรงนี้ของปรเมศ มองอีกทีนึงโอ้โหยังเซฟได้ครับศิวรักษ์ เปิดออกขวาสุดให้เจริญศักดิ์เจริญศักดิ์แต่งเข้าซ้ายเปิดเข้าไป ขึ้นป่งตรงนี้แล้วบอกเอ้าสองสองครับโอ้โห จบเกมครับเสมอกันสองต่อสอง
ดูไทยลีกลุ้นล้านแค่สมัครแพ็กเกจ ballthaipack ลุ้นล้านไปด้วยกันนะครับ